สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาแนะนำ 5 captions ประโยคบอกรัก ซึ่งไม่มีคำว่ารักอยู่ในประโยคเลยค่ะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูประโยคแรกกันเลยค่ะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ I'm so lucky to have you. อีกหนึ่งรอบนะคะ I'm so lucky to have you. ประโยคนี้นะคะ แปลว่า ฉันโชคดีที่สุดที่มีเธอเลยค่ะ ประโยคที่สองค่ะ My happiness is you. My happiness is you. ประโยคนี้ค่ะจะแปลว่า ความสุขของฉันคือเธอนะ ประโยคที่สามค่ะ Together with you is my favorite place to be. ประโยคนี้แปลว่า ที่ที่ฉันชอบก็คือที่ที่มีเธออยู่ค่ะโอ้โหหวานมาก ประโยคที่สี่แล้วค่ะ ประโยคนี้ยาวหน่อยนะ แต่ว่าถ้าพูดได้รับรองเจ๋งสุดยอด You make my routine days become more meaning. เธอทำให้วันแสนธรรมดากลายเป็นวันที่มีความหมายค่ะ โอ้โหเยี่ยมไปเลย ประโยคสุดท้ายแล้วนะคะ ประโยคที่ 5 ค่ะ You're my dream that comes true. เธอคือคนในความฝันที่ฉันพบเจอในความจริง <laughs> มีอยู่จริง เป็นไงกันคะไม่ยากเลยใช่ไหม พยายามฝึกพูด ฝึกอะค่ะ ฝึกฝนไปเรื่อยๆ นะกล้านิดนึง และเดี๋ยวเราก็ได้เองค่ะ บอกรักไปเลยค่ะ คนที่เรารักลูกด้วยนะคะ เน้นที่สำคัญเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ See you next time. Bye.
เธอเธอ Even though we fight a lot, I will want you in my life.
แปลว่า
ถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกันมากแค่ไหน ฉันก็ยังอยากมีเธอในชีวิตอยู่
ชัดเจนเยี่ยม